สวัสดีครับสำหรับพี่พี่น้อง <coughs> สุขทุกคนครับวันนี้มาพบมาพ้อกับบอมยูทูบเบอร์ลาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุขอยู่ในเมืองคนมีแต่กินกับเที่ยวพี่น้องเอ้ยสบายดี วันนี้มาอ้อมพามา เที่ยวอีกสถานที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่าวอ้อมจะพาไป อ่าวัดอารุณ เออวัดอรุณพี่น้อง ตอนนี้บ่าวอ้อมอยู่ตรงที่อ่าตลาดท่าช้างพี่น้อง นักท่องเที่ยวกำลังเดินทางมาเลยครับผม เพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องชาวไทยเพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดนี่คือมีแต่นักท่องเที่ยวป๊าด เป็นอ่า อย่างดีหรือว่าจั่งใดพี่น้อง ย่างมีแต่นักท่องเที่ยวปาดทิโถ <laughs> หลายขนาดเลย เมื่อกี้นี่บ่อ้อมมากะเจออ้ายพี่น้องอ้ายของบ่อ้อมนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ตลาดท่าช้างนั่นแหละบ่อ้อมก็แวะไปหา เห็นแล้ว งามเด้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่อ้อมไปไหว้พระเด้อมาเอาบุญเอานำกันพี่น้องไปเห็นคลิปนี้ก็สาธุนำบ่อ้อมเด้อไป ไปพร้อมเดินทางเลยพี่น้องเอ้ย สถานที่นี้คืออ่าสถานที่ ซื้อตั๋ว ท่าเรือพี่น้องเอ้ย จะไปอ่า วัดหรือว่าไปไสล่ะพี่น้อง ไปวัดท่าช้างหรือว่าจั่งใดล่ะ ตอนนี้ก็นั่งนั่งรอกันอยู่บ่อ้อมก็ กำลังรอซื้อตั๋วอยู่ตอนนี้ รอนี่อันนี้มีแต่นักท่องเที่ยวจีนพี่น้อง ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังจะไปแล้ว อ่ามีแต่นักท่องเที่ยวพี่น้องเอ๋ยเบิ่งมาเด้อบรรยากาศ จะเดินทางไป วัดอีกแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้องเอ๋ยเริ่มมาแล้ว มาแล้วพี่น้องเห็นบ่ ตอนนี้บอมกำลังจะเดินทางไป ที่วัดอารุณพี่น้องเอ๋ยส้มบรรยากาศสดๆงามๆจากพี่น้องพี่น้องเอ๋ย เป็นจังไดเนาะ ว้าว อันนี้คือประเทศไทยพี่น้องเอ๋ย มุมนี้จะเป็นอ่าวัดพระแก้ว เบิ่งมาส้มกันเด้อ อ๋อบ่ได้ขึ้นชั้นบนเด้อถ่ายบรรยากาศสลักเลย มาก่อนพาไปขึ้นชั้นบน เป็นจังไดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บอมเดินทางมาฮอดแล้ว นี่คือวัดอรุณพี่น้องเอ้ยครั้งแรกในชีวิตที่บอมเดินทางมาวัดนี้พี่น้องเอ้ย ว้าว จะสวยงามอลังการปานใดบอมสิพาไปเบิ่งไปชม ว้านักท่องเที่ยวพี่น้อง นี่นะเห็นว่านักท่องเที่ยว